สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำเมนูแบบนี้ครับ เมนูแบบ ที่ผมกำลังเปิดอยู่ครับนะครับ เราคลิกเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแอปเกี่ยวกับบันทึกต้นไม้ของผมนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับ เป็นเมนูแบบเราทำขึ้นมาเองครับนะครับ คลิกเมนู ขึ้นมาแบบนี้ คือลิงก์เข้าไปหา UX ที่เราทำไว้ครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ กด Home ก็นี่ครับ ครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเราไปทำ แอปพลิเคชันที่เรา จะเตรียมว่าจะทำครับ เราก็จะทำตัวนี้นะครับ ตัวการคำนวณอายุในครอบครัว ตัวนี้นะครับที่เราจะทำ แล้วก็มาที่ Google Drive ก่อนนะครับ แป๊บนึง Google Drive ของผมตัวนี้ ต้องผม นี่ครับ Google Drive ตรงนี้ เราต้องสร้าง แผ่นงานขึ้นมาแผ่นหนึ่งครับ เขียนชื่อว่า เมนูครับ เขียนไปเลย เขียนชื่อเป็นเมนู ไหนๆก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อเมนูครับ โอ้แล้วก็ลิงก์ ครับเสร็จแล้วไปเราก็ดึงเข้าตัว app sheet เลยครับตัว table app sheet อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ แป๊บ ลองเข้าใหม่ นี่มาแล้ว Family เมนู Add this table นี่มาแล้ว แล้วก็ไป จัด UX สักหน่อยครับ ดึงเข้ามาใน UX หน่อย เข้ามาที่ UX แล้วก็พิมพ์ เมนู เลือกแผ่นงานเมนู โอเค เป็น display สักหน่อย เป็นแบบบ้าน ไปที่ Data ไปทำนี่กัน View Column โลโก้นี้ก็จะเป็น Image นะครับ ใส่ Image มาเนี่ยครับตัวนี้ครับ ที่เราจะทำลิงก์กัน add ตรงนี้ add คลิกเลยครับ ชื่อตั้งชื่อเลย link to view ที่ ตัวนี้ link แล้วก็หา ตรงที่ว่า link to view ครับ ไหนแล้ว นี่ไง link to view insert เข้ามาเลยครับ นะครับชื่อแอปตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อ ตรงนี้ครับชื่อแอปเรา Family ถึง and ตรงนี้ ก็ก๊อปมาเลยครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนี้ เปลี่ยน ไอ้ตรงนี้มันคือแป๊บนึงครับไปดูของเก่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นคำว่าลิงก์ ช่องผิดครับโทษทีครับตรงนี้ต้องเป็น คำว่าลิงก์ครับ เป็นคอลัมน์ลิงก์
เปิด ก้ามปูปิด แล้วชื่อแอปตรงนี้ครับถึงจะเป็นที่เราก๊อปมา นี้ครับ ก๊อปตรงนี้มา อันนี้เป็นคำว่าลิงก์ตรงนี้ก็ชื่อเมนูครับชื่อเมนูใน UX ที่เราจะต้องการ ดึง ตัวไอคอน ตัว UX ตัวนั้นมาครับ ชื่อเมนู ชื่อเองนี้ก็ตั้งเป็นชื่อนี้ครับเพิ่มไป เซฟ ช้าจังแป๊บนะครับรอแป๊บ มาแล้วเดี๋ยวผมไปดู UX ของเมนูก่อนเขาตั้งเป็นอะไร อ๋อ จะตั้งเป็นตัวนี้ Gallery แล้วกัน นี่ครับมาแล้ว อีกตัวลองคลิกเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ ว่ามันจะไปหน้าที่เราต้องการให้ไปไหม อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ผมลืมไปเลยขั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเพิ่มกันต่อครับ เพิ่มอีกเมนูก็ยังมีเมนูหนึ่งคือชื่อว่า เมนูคำนวณเมนูอายุ ครอบ เพจ ตัวนี้ครับ วางไปเลยแล้วก็ใส่โลโก้ กดเซฟเลยครับ
รอแป๊บเสร็จแล้ว นี่ครับตัวที่เด็ดเลยตรงนี้เลยนะครับตรงเมนูนะครับใน UX แล้วก็ไปที่เมนูนะครับเข้าไปที่ UX แล้วก็ไปที่เมนู นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Behavior ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ครับ Row Select ติดอะไรเนี่ย ให้เลือกเป็น Go to Link Go to App Link นะครับตรงนี้แล้วกด Save ดู มาลองดูครับจะไปไหม นี่ ผิดพลาดอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะใส่สูตรตรงนี้ผิดลองใส่สูตรตรงนี้กันใหม่ครับ นี่ผมก๊อปไปจากตัวนี้เลย นี่ครับ ก๊อปไปจากตัวเก่าเลย เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้เลยครับ ว่าน่าจะประมาณนี้ แนบลิงก์เกี่ยวกับ ตัว สูตรของลิงก์นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นคำว่าลิงก์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อแอปเรา ได้จากตรงนี้ครับ คือว่าสำเร็จนะครับ อันนี้คือสำเร็จ นี่ครับ ลองคลิกเข้าไปดูครับ นะครับ ก็จะมาหน้านี้ หน้าที่ผมบันทึกไว้ แล้วกลับไปหน้าโฮม หน้านี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมมองว่า จะเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ